สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเราโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเจาะบ่อบาดาลเพื่อให้น้ำอ้อยในไร่กันค่ะ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของอ้อยเป็นอย่างมากค่ะ การเจาะบ่อบาดาลก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการทำแหล่งน้ำที่จะให้น้ำกับอ้อยในไร่ค่ะ แล้วการเจาะบ่อบาดาลนั้นนะคะ มีขั้นตอนวิธีการอย่างไรกันบ้าง ลองไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธิดาโพทุมทาค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ชลประทานและเทคโนโลยีด้านไร่ของโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงอ้อยของชาวไร่โรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเจาะบ่อบาดาลให้กับชาวไร่ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมแหล่งน้ำในไร่อ้อย เป็นโครงการที่ทำร่วมกับทางธกสนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำรวจพื้นที่และหาจุดที่มีตาน้ำค่ะ เริ่มทำการเจาะพร้อมกับวิเคราะห์ชั้นดินและหิน เพื่อจะได้ความลึกของบ่อบาดาลที่เหมาะสมค่ะ เริ่มทำการติดตั้งอุปกรณ์บ่อบาดาล เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาว่าการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อเป็นแหล่งน้ำให้กับอ้อยในไร่นั้น มีข้อดีอย่างไรบ้าง และเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ลองศึกษากันดูค่ะ ในคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ